สวัสดีครับผมพา Machine Channel ครับผม อันนี้ก็ ตกเย็นแล้วนะครับผม นี่เลิกงานกันแล้ว วันนี้ก็สลับกันนะครับผม นี่ครับผมสลับกัน สี่หกศูนย์ เข้าในนะครับ สองสี่ศูนย์ เดินออกมานอกนะครับ สลับกัน เหตุผลเพราะว่าอันนู้นเข็มยาวนะครับผม เข็มยาว สิบห้า เมตร ต่อเจ็ดนะครับ ยาว สิบห้า เมตรต่อเจ็ดนะครับ เครื่อง สองสี่ศูนย์ ยก สิบห้า เมตร ยากนะครับผม ไม่ใช่ว่ายกไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องผูกลึกๆหน่อย บูมมันสั้นกว่านะครับผม เหตุผลก็ประมาณนี้ครับ อันนู้นนี่มัดแล้วก็ยกได้เลยนะครับผม สิบห้า เมตร ยกเข้าบล็อกได้เลยนะครับ สบายๆนะครับผม เพราะว่าบูมยาวนะครับ ประมาณนี้ครับ เหตุผล อันนี้ก็เดินมากด สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับผม สิบเอ็ด ต่อ สิบเอ็ด ครับ เอ่อ คนละแปลงนะครับ คนละตึก เอาง่ายๆนะครับ อาคาร คนละอาคารนะครับผม ผมอาคาร D อันนี้อาคาร E นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและรับความรู้จากคลิปกันด้วยนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ บรรยากาศยามเย็นๆหลังเลิกงานนะครับผม สวัสดีโชคดีครับ